มี
กำลังเสริมไหม ตำแหน่งศัตรู
มาตรงที่มันเปิดตำแหน่งศัตรูได้ง่ายๆเห็น
ศัตรู
เข้ามาเนี่ย เห็นเราไม่ควรมายืนอยู่ที่มันไม่มีหาอะไรเป็นการบอกตำแหน่งมาเลย เฮ้ยผีผี
ไหน เอ อาร์ เค คืออะไรคอมแมทไหน อันนี้ปืนพก
เห็นกูจะบอกว่าไอ้
โอ้ shit มันเข้ามา แย่แม่งไม่ทำโอ้ shit Anomaly Activity ตัวเกมจะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย นั่นก็คือผู้เล่นที่เล่นเป็นสัตว์ประหลาดล่องหนหนึ่งคน และผู้เล่นที่จะเล่นเป็นทหารอีกสิบสองคน วิธีเล่นของฝ่ายทหารคือ ทหารทั้งหมดจะต้องอัปโหลดไฟล์ตามจุดต่างๆ ให้ครบและพยายามอยู่รอดจนกว่าเวลาจะหมดทหารจะเป็นฝ่ายชนะ แต่หากไม่สามารถอัปโหลดไฟล์ได้ตามเวลา ทหารทุกคนจะต้องตาย
โอ้เฮียร่างทรง
หากฝ่ายทหารเสียกำลังพลจะสามารถเรียกกำลังเสริมมาได้ กำลังเสริมนั้นคือผู้เล่นที่เป็นทหารที่ตายไปแล้วกลับมายัง map ได้อีกครั้ง การเรียกกำลังเสริมนั้นสามารถเรียกได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทหารจะมีอาวุธอยู่สองกระบอก และทหารทุกนายจะมีอุปกรณ์เสริมทางยุทธวิธีติดตัวอยู่ห้าอุปกรณ์ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆจะมีประโยชน์ไม่เหมือนกัน เช่นกระสุนสำรอง มีดพก ตัวสแกนเนอร์ ระเบิด อี เอ็ม พี ยาเพิ่มเลือด ป้อมปืนอัตโนมัติ ระเบิดมือ และ flare ต่อมาคือวิธีการเล่นของฝ่ายสัตว์ประหลาด หน้าที่ของสัตว์ประหลาดคือการกำจัดทหารทุกคนเพื่อไม่ให้ฝ่ายทหารสามารถอัปโหลดไฟล์ได้สำเร็จ ฝ่ายสัตว์ประหลาดจะมี skill อยู่หลายอย่าง เช่นการทำให้การมองเห็นของทหารมืดบอดชั่วคราว การทำให้การตรวจจับทุกรูป
มาดิอยู่ไหนวะ
เกอยู่ด้านหน้าป้อมปืนมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วมึงเชื่อกูมันวิ่งไปแล้ว
แบบของทหารไม่สามารถตรวจจับได้และการแปลงร่างจากตัวล่องหนธรรมดาเป็นปีศาจที่มีความอึดอย่างมาก
วิ่งไปมันโดนลูก
สามารถกันกระสุนได้ทุกรูปแบบ แต่ถ้าหากโดนลุมมากเกินไปก็มีโอกาสได้ได้เช่นกัน การเล่นเกมนี้ต้องอาศัยความสามัคคีมากพอสมควร เพราะฉะนั้นเลือกคู่หูของคุณให้ดีๆ ก่อนที่จะไปเล่นเกมนี้ด้วยล่ะ ขอบคุณที่รับชมกันมานะครับ ช่วยกด like กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม